ในวันนี้นี่เรารู้สึกยังไงบ้างมันมีข้อสงสัยยังไง
ก็ ผมขออนุญาตยัง ในทีมกันก่อนเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่า เราให้เกียรติรับฟังก่อนนะครับในส่วนของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้ที่เราได้ฟังอาจจะมีข้อสงสัยหลายๆอย่างอาจจะสั้นๆจะกระทัดรัดนะครับแต่ว่าตัวผมเองคงยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นทนายของคุณแม่นะครับเดี๋ยวจะไปก้าวล่วงในเรื่องของคดีแต่ว่าในเรื่องของการหาหลักฐานใหม่อะไรต่างๆอันนี้ผมยังมีหน้าที่ที่ต้องทำในฐานะของหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไล นะครับเดี๋ยววันนี้ได้ข้อสรุปแล้วอยู่ในใจผมแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอประชุมทีมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะแถลงอะไรกันยังไงอีกทีเดี๋ยวสสเต้จะประกาศให้ฟังอีกทีหนึ่ง
เรียนถามคุณทนายอะค่ะในคำถามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตอบว่าขออภัยในข้อมูล
ผม ครับครับครับผมครับ ครับ ฮะฮะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวถามว่าได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดไหมกับไม่ได้รับคำตอบอย่างเงี้ยทนายมองว่ายังไง
ครับครับ ฮะ
ในฐานะที่เป็นประชาชนที่เข้ามารับฟังอะค่ะ
ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็มีขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะครับในการที่จะต้องพิสูจน์นะครับถ้าเกิดว่าทางพนักงานสอบสวนเขาทำหน้าที่เต็มที่ ถ้าเกิดว่ามีการคัดค้านหรือว่ามีการร้องเรียนอะไรกันไปตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการเอาหลักฐานกันชี้แจงกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ในส่วนของตัวผมเองเนี่ยก็คงจะไม่วิจารณ์อะไรในตอนนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเป็นหน้าที่ของขั้นตอนของกฎหมายในการที่จะตรวจสอบอะไรต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การแถลงวันนี้มีผลในคดีอะไรไหมฮะคิดว่าตำรวจแถลงข้อมูล
ก็ตอนนี้อยู่ในใจผมนะ <laughs> ครับก็ขอบอกยังไม่ได้ดีกว่า นะครับแต่ว่าในส่วนของคดีความที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วก็มีการแถลงในวันนี้ซึ่งอาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ขอให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจกันแล้วกัน
ที่บอกมีอะไรอยู่ในใจคือมีธงอะไรยังไงบอกได้ไหมฮะ
อันนี้ยังบอกไม่ได้จริงๆครับก็
บอกสักนิดนึงได้ไหมพี่สักนิดนึง
50-50 อยู่นะฮะก็ได้แค่นั้น
50เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็ทุกอย่างที่ประชาชนคิด
แสดงว่ายังไม่เชื่อเป็นอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรมอยู่ใช่ไหมครับ
ยังขอไม่ตอบกันแล้วกันนะครับก็ รู้นิสัยผมตั้งแต่ตอนแรกแล้วผมยืนธงอะไรก็คืออย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
นะครับต้องขอตัวก่อนนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมสวัสดีนะครับทุกคนผมให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะผมมาในฐานะประชาชนเนาะ
พรุ่งนี้ไปท่าน้ำนนท์ด้วยป่ะพี่
ไปครับไป
ไปด้วย